สำหรับทางจังหวัดสงขลานะคะ พระอาจารย์และคณะกัลยาณมิตรก็ได้ลงพื้นที่นะคะ ชวนชายไทยแมนๆมาบวชในโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ที่จะจัดขึ้นในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะถึงนี้นะคะ ณ ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดทั่วประเทศเลย โดยพระอาจารย์และคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดสงขลาได้ลงไปทำหน้าที่ชวนบวชกันอย่างคึกคัก มีชายไทยนะคะร่วมสมัครบวชกันอย่างต่อเนื่องค่ะ ทางด้านของศูนย์ปฏิบัติธรรมสกลนคร พระอาจารย์สุรศักดิ์ ฐานกโร ประธานศูนย์ปฏิบัติธรรมสกลนครก็ได้ลงพื้นที่ไปชวนบวชค่ะ และก็มอบธรรมาวุธให้กับหัวหน้าศูนย์เพื่อทำหน้าที่ชวนชายไทยมาบวชนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการลงพื้นที่ตามบ้านต่างๆ ก็ดำเนินไปด้วยความปลื้มปิติใจจนได้รับความสนใจจากชายไทย เข้าร่วมสมัครบวชไม่ขาดสายเลยค่ะ มาต่อกันที่การชวนบวชในจังหวัดสระแก้ว ก็มีทีมทหารหญิงค่ะ ลงพื้นที่ทำหน้าที่ด้วยใจใสใจสบายนะคะ แล้วก็ได้ใบสมัครจากชายแมนๆกลับมาด้วยทุกวันค่ะ เพราะว่ามีทีมที่เข้มแข็งนะคะ เรียกว่าทำงานกันเป็นทีมนั่นเอง ลงพื้นที่ชวนบวชแบบถึงตัวถึงใจ ทะลุเป้าเข้าถึงทุกพื้นที่ค่ะ ทำให้บรรยากาศการบวชของจังหวัดสระแก้วนะคึกคักส่วนกระแสโควิด สิบเก้า ไปได้นะ และทางด้านของจังหวัดราชบุรีค่ะ ก็ไม่น้อยหน้านะคะ ทำหน้าที่ชวนชายไทยผู้มีใจรักในพระพุทธศาสนามาร่วมบวชในโครงการเช่นเดียวกันนะ เพื่อที่จะบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ โดยมีพระไตรสิทธิ์จิระวัฒโนนะคะ ท่านเป็นประธานส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดราชบุรีค่ะ ก็ได้ปลงผมให้แก่ผู้สมัครบวชเพื่อตัดความกังวลจากทางโลกเลยนะคะ โอ้โห เรียกว่าพอ พร้อมใจสมัครใจแล้วก็ปลงผมกันเลยทีเดียวนะคะ เพื่อให้พร้อมมุ่งศึกษาธรรมพระธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ก็การบวชครั้งนี้การบวชแทนทดแทนพระคุณพ่อแม่ บวชตอบแทนคุณแผ่นดิน ใครที่รักแผ่นดินผืนแผ่นดินไทย รักความสามัคคี รักความร่มเย็นเป็นสุข ก็ชวนกันมา บวชร่วมกันครับ บวชในโครงการนี้ หนึ่งบ้านเมืองเศรษฐกิจจะดีขึ้นในส่งในบุญเดี๋ยวนี้คือบวชให้พ่อแม่แล้วก็บวชให้กับครูบาอาจารย์คือมหาปุญญาจารย์คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญ พระมงคลเทพมุนีครับแล้วก็เป็นการตอบแทนครูบาอาจารย์ด้วยเป็นการตอบแทนแผ่นดินด้วยแผ่นดินจะร่มเย็นเป็นสุข แล้วก็เราไม่เลือกว่าเราอยู่แห่งหนตำบลใดเราไปชวนผู้มีบุญมา ผู้มีบุญคอยเราอยู่ครับ แค่เราไปทำหน้าที่ก็สำเร็จแล้ว วันนี้ไม่สำเร็จพรุ่งนี้ก็สำเร็จนั่งสวิใจใสๆตึกนึกถึงหลวงปู่ และเราไปทำหน้าที่ครับ คนมีบุญนั้นคอยอยู่ทั่วโลกครับทั่วประเทศครับศูนย์อบรมศีลธรรมอยู่ทั่วประเทศนั้นก็ขอเชิญผู้มีบุญมาร่วมบวชด้วยกันนะครับ